สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเกษตรบ้านนาอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เกษตรบ้านนาจะพาพี่น้องไปเพาะถั่วงอกจากเมล็ดถั่วเขียวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งที่แล้วเราใช้เป็นกระดาษเช็ดชู่รองก้นกระมังใช่ไหมคะ แต่ครั้งนี้เราจะมาใช้เศษผ้าเก่าๆหรือว่าผ้าเช็ดตัวนะคะ ที่เราใช้แล้วค่ะทิ้งแล้ว นำมารองก้นกระมังนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเรามีขั้นตอนและวิธีการทำแบบไหนยังไงนะคะ แล้วเราก็จะใช้อะไรบ้างวัสดุอะไรบ้างในการทำเพาะถั่วงอกของเราครั้งนี้นะคะ ไปเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำนะคะ แล้วก็เรามีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างที่เราต้องใช้นะคะ เราก็จะมีเมล็ดถั่วเขียวนะคะ ที่เราแช่ทิ้งไว้หนึ่งคืน แล้วเราก็มากรองน้ำออก ให้หมดนะคะ แล้วเราก็ผึ่ง ตาก ไว้นิดนึงนะคะ ให้น้ำมันแห้งผึ่งตากลมนิดนึงนะคะ เราก็จะได้ถั่วเขียวแบบนี้นะคะ ก็จะเศษ ใช้เศษผ้านะคะ ผ้าเช็ดตัวเก่าๆนะคะ ที่เราไม่ใช้แล้วค่ะ ผ้าขนหนู ผ้าเช็ดตัว หรือผ้าอะไรก็ได้นะคะ ที่มันซับน้ำ อมน้ำได้ดีอะค่ะ เราจะเอามาไว้รองก้นกระมังนะคะ ถ้ามันสกปรกนิดนึงนะคะ เราก็ไปซักให้มันสะอาด นิดนึงนะคะ ก็จะมีขวดฉีดน้ำนี่ค่ะ ครั้งนี้เราใช้แบบนี้นะคะ สะดวกง่ายนะคะ อันนี้เราก็หาซื้อได้ทั่วไปนะคะ ตามท้องตลาดหรือร้านค้าที่เขาขายวัสดุอุปกรณ์การเกษตรนะคะ ดูการทำค่ะ ขั้นตอนการทำเรานะคะ ครั้งนี้เราจะไม่ตัดผ้าเช็ดตัวนะคะ แต่เราจะพับให้มันพอดี กับก้นกระมังเรานะคะ หลายๆชั้นนะคะ เราก็จะใช้อีกผืนหนึ่งนะคะ หาที่มันอมน้ำได้เยอะๆก็ยิ่งดีนะคะ มุมก็เอากดลงให้มันนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ครั้งนี้เรามาใช้เศษผ้านะคะ เก่าๆ ผ้าเช็ดตัวที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะโรยเมล็ดถั่วเขียวนะคะ ที่เราแช่ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ แล้วเราก็เอาผึ่งตากลมนิดนึงนะคะ แล้วก็โรยใส่ไปเลย ทำเหมือนกันกับกระดาษเช็ดชู่นะคะ เราก็กะปริมาณให้พอดีกับกระมังเรานะคะ กะปริมาณถั่วเขียวค่ะ ให้พอดีกับกระมังที่เราใช้นะคะ เกลี่ย ตรงไหนที่เยอะๆเราก็เกลี่ยออก เอาไว้ตรงที่บางๆนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ถั่วเขียวประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ฉีดน้ำใส่ไปเลย พยายามทำปลายน้ำ กระจายเป็นฝอยๆนะคะ อย่า อย่าทำให้แบบว่าน้ำ น้ำที่มันไม่กระจายเป็นฝอยๆอะค่ะ มันจะแรง แล้วมันก็จะไปเวลาถั่วงอกเรางอกขึ้นมาค่ะ ยอดอ่อนๆเวลาเราฉีดน้ำไปอะค่ะ เขาจะไปทำให้ยอดของเราหักได้นะคะ ยอดถั่วงอกอะค่ะ เวลาเขางอกออกมานะคะ ค่ะ พอเราโรยเมล็ดถั่วเขียวเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็นำกะละมังเมล็ดถั่วเขียวนะคะ เอามาวางไว้ในที่ร่มๆนะคะ ที่แสงเข้าถึงได้น้อย แล้วเราก็นำกะละมังอีกใบหนึ่งอะค่ะ มาคลุมทับปิดไว้กันแสงเข้าถึงได้นะคะ วางไว้ในที่ร่มๆนะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จสมบูรณ์ขั้นตอนการเพาะเมล็ดถั่วเขียวนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาดูวันแรกของการเพาะนะคะ ค่ะ สวัสดีตอนเช้า นะคะ วันนี้เกษตรบ้านนาจะพาพี่น้องมาเก็บถั่วงอกเราได้แล้วนะคะ วันนี้วันที่สี่ค่ะ วันที่สี่ที่เราใช้ผ้าเช็ดตัวเก่านะคะ รองพื้นก้นกระมังนะคะ ในการเพาะ ถั่วเขียวให้เป็นถั่วงอกครั้งนี้นะคะ แล้ววันนี้ก็วันที่สี่เราสามารถเก็บถั่วงอกเราไปทำอาหารหรือว่านำไปขายได้แล้วนะคะ แบบใช้ผ้าเช็ดตัวรองก้นกระมังนี้เราใช้เวลาน้อยกว่ากระดาษเช็ดชู่นะคะ แบบนี้เราใช้แค่เราใช้อยู่สี่วันนะคะ ในการเพาะนะคะ ถั่วงอก ค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บถั่วงอกของเรากันเลยค่ะ ค่ะ ถั่วงอกเรานะคะ ขาวอวบเลยค่ะ ครั้งนี้ เราใช้ผ้าเช็ดตัวนะคะ รองก้นกระมัง ผ้าเช็ดตัวนี้ซักให้สะอาดนะคะ ซักให้สะอาดก็ดีนะคะ ขาวอวบเลยค่ะ แบบใช้ผ้าเช็ดตัวดีกว่ากระดาษเช็ดชู่นะคะ ลำต้นเขา จะยาวนะคะ แต่แบบกระดาษเช็ดชู่ลำต้นเขาจะสั้นค่ะ แล้วก็ใบเขาจะเขียวเร็วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยค่ะ